อันนี้มีเป็นไลฟ์สดด้วยเพราะฉะนั้นเวลาตอบหนูก็ถามลองฟังคำถามดีๆนะ
หนูร้องเพลงเพี้ยนไง
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ฝนเนี่ยหนูฟังคำถามจากพี่โรสนะลูก
ไม่ โอเคมา
ได้ครับ
คำถามมันจะประมาณยาวอยู่3 หน้า
เฮ้ย
พูดเล่นพูดเล่น
อย่าไปแกล้ง
ก็
อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
มองตรงกลางที่นึงนะ
มองตรงกลางนะมองกล้อง
ครับ
อ่ะก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยชื่ออะไรยังไงบ้างลูก
สวัสดีครับผมชื่อปุณครับผม TSS 10ครับ
เนอะ
ไม่เราเป็นแชมป์แล้วลูก
เราเป็นแชมป์ลูก
อ้าวครับ
เราเป็นผู้ชนะจากการประกวดครับผมนะ
เป็นแชมป์
ครับ
คุณอายุเท่าไหร่คะ
อายุ16ครับ
โอ้
สิงห์ TSS 20ค่ะแล้วก็ อายุ15โรงเรียนสาธิตประสานมิตรค่ะ
เนี่ย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เย้
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเมื่อกี้ที่ได้แชมป์มา
ไม่ได้ใช่ไหม คือหนูรู้สึกส่วนตัวคือ เป็นรายการที่หนูได้แบบว่า จริงๆสมัครมาไม่ได้บอกพ่อแม่ก็เลยรู้สึกว่า คือตอนแรกอะ
มันเลยตื่นเต้นไปพร้อมกันใช่ไหม
ตอนหนู แบบกด QR code มาลงทะเบียนบอกว่าจะไปสมัครอันนี้นะแต่เขาก็คงคิดว่าแบบเวทีเล็กๆอะไรอย่างนี้ตอนแรกเขาแบบฟังผ่านๆแล้วก็ พอเหมือนต้องมีเขาเรียกว่า อะไรนะ พยาน
อ่า
ตอนเซ็น
อนุญาตอนุมัติ
ต้องเซ็นยินยอมเซ็นยินยอมอ่ะ
ก็เลยแบบเขาก็เลยโอ๊ะ อ๋อแล้วพอเข้ารอบ300ก็คือเก็ตแล้วอันนี้คืออะไรก็เลยรู้สึกแบบ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นความพยายามครั้งแรกในชีวิตของหนู
อ่ะแล้วตอน
พยายามขนาดนี้
แล้วพ่อกับแม่ว่าไงตอนแรกที่แบบว่าเราต้องไปขอให้พ่อกับแม่เซ็นอ่ะ
พอเสร็จ
ตอนแรกก็เขาก็แบบอ๋อโอเคนะโอเคอันนี้เขาคงคิดว่า <laughs> คือปกติหนูก็พยายามแต่ว่าไม่ขนาดนี้ไงเขาเลยแบบเอ้ยดิ้นรนมาถึงจุดนี้ได้ เฮ้ยเขาก็คงรู้สึกว่า
เรามีความพยายาม
รอบนี้ของจริงแล้ว
เออ
มาแล้วสินะได้ถึงเวลาแล้ว
ปูนล่ะครับมีแบบนี้ไหมไปบอกพ่อแม่แบบนี้ไหมเราอ่ะ
เออมีไหม
ผมบอกครับผมบอกเอาจริงผมบอกตั้งแต่ประมาณหลายปีที่แล้วแล้วด้วยครับ
เธอบอกล่วงหน้าเลยเหรอ
จริงเหรอบอกยังไงอ่ะ
บอกล่วงหน้าเลยครับ
เออ
แบบคือผมอยากเข้ามาอยู่ใน GMM อยู่แล้วแล้วมันเป็นความฝันหนึ่งของผมเลยครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะพัฒนาต่อ
ไม่หมายถึงว่าตอนแรกที่ปูนบอกว่า
ใช่ครับ
บอกมาหลายปีแล้วตอนนั้นคือสมัคร
ตอนนั้นคือ
แค่คิด
คิดไว้เฉยครับ
อ๋อ เคยคิดนานอยู่นะ
คิดไว้เฉยครับ
คิดนานแต่
เออ
ใช่ครับ
คือมาสมัครปีนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วพอไปสมัครแล้วบอกพ่อแม่ไงว่าเฮ้ยจากที่คิดวันนั้นวันนี้มันทำจริงแล้วนะ
ยังไงบ้าง
ตอนนั้นเหมือนพ่อแม่ก็ไม่รู้เลยครับว่าเขาว่าผมจะสมัครยังไงเขาแค่แบบว่า เซ็นให้อย่างเดียวครับ ใช่ครับ
เออ
แล้วก็ที่เหลือก็ผมก็จัดการเองแต่ว่าคุณพ่อ support มากๆครับเพราะว่าคุณพ่อไปรับไปส่งถามตลอดเลยครับว่าผมทำอะไรบ้างตอนนี้ใช่ครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวกลับไปจะบอกพ่อแม่ยังไง น้องสิงห์จะบอกพ่อแม่ไงลูก
โหหนูคงไปกรี๊ดใส่
กินได้เลยลูกตรงนี้กินได้อนุญาต
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไม่แตก
คือไปถึงเจอพ่อกับแม่คือกรี๊ดเลยเหรอ
ค่ะคือกรี๊ดกระโดด
ก่อนเลยเออ
ไปเลย
แล้วปูนล่ะครับจะไปบอกพ่อกับแม่ไง
ผมก็ไปกินเหมือนกันครับ
ไม่ใช่
ผมต้องยกมือไหว้ก่อนครับยกมือไหว้
เออ
สวัสดีด้วยครับ ขอบคุณด้วยครับ
จะเอารางวัลไปฝากใครเป็นพิเศษไหมคะ รางวัลนี้
หนูเอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันคือขอบคุณคนแรกคู่แรกเลยคือพ่อกับแม่ที่ เลี้ยงหนูมาถึงอายุ15แล้ว ได้มีความพยายามกับเขา ให้ไปถึงบอกว่า ตั้งเป้าหมายสูง ที่สุดแล้วในชีวิตนะคะ
เออ
ก็ ขอบคุณพ่อแม่เหมือนกันที่ส่งให้ไปเรียนกับครูอินบุดุกันเป็นแบบเทรนร้องให้แต่ว่า ตื่นเต้นนิดนึง
เดี๋ยวต้องกลับไปบอกครูอินใหม่ว่าเดี๋ยวขอหน้า
หนูขอโทษนะคะเดี๋ยวหนู
ลองใหม่
เดี๋ยวเขาได้มาร้องไปครูแล้วครับลูก
แล้วก็
อ่ะน้องสิงห์
มี
ต่อ
พูดก่อน
ขออีก
ลูกต่อ
ต่อลูก
นิดนึงค่ะแล้วก็ขอบคุณครูลูกหมีนะคะที่สอน
ได้
บุคลิกภาพค่ะ
ครับ
อ่ะพูดแล้วลูก
คำถามคืออะไรนะครับ
ไม่บอกว่าจะเอารางวัลนี้ไปให้ใครเป็นพิเศษไหม
เอาอะไร
ก็ ให้ ผมอยากให้ ครอบครัวเป็นหลักครับเพราะว่าผมว่าครอบครัวเป็นแรงที่ support ผมทุกวันนี้ครับ ถ้าไม่มีครอบครัวก็ ผมก็ไม่รู้ว่า จะได้เติบโตยังไงครับ
วางอนาคตในวงการหลังจากที่ได้เข้าบ้าน GMMTV แล้ว
หลังจากนี้ยังไง
อยากจะทำอะไรอยากจะทำอะไรลูก
เอาแล้ว
ถ้าเป็นไอดอลเลยนะคะก็คือ
นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มา ตรงนี้ตัวเองไป
ได้
เอ้ย
สู้ลูก
ก็คือพี่เจมีไนน์กับพี่โฟร์ทคือเขาเป็นนักแสดงใช่ไหมแล้ว เขาก็มีเพลงเป็นของตัวเองด้วย
บอกพี่โฟร์ไปเลยบอกพี่โฟร์กับเจมีไนน์เลยเดี๋ยวเราตีกลองให้
ได้
ได้เลยเขาออกก่อนหนูตีเอง
ก็คืออยากเป็นทั้งนักแสดง
อยากเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็มีเพลงเป็นของตัวเองด้วยค่ะ
นี่
นี่
พี่ปูแล้วครับ
ผม อยากเป็นนักแสดงเหมือนกันครับ แสดงตลกครับยอมครับ ได้เอาจริงได้หมดเลยครับผมชอบร้องเพลงด้วยครับทุกวันนี้ก็ร้องในห้องน้ำทุกวันเลยครับ
เปิดคอนเสิร์ต
เมื่อกี้เขาบอกเขามีเจมีไนน์โฟร์เรามีใครในค่าย ที่เป็นไอดอล่
พี ณนนท์ครับ
เจอยังได้เจอยัง
ยังไม่เคยเจอเลยครับ
บอกพี่ณนนท์มีอะไรบอกพี่นี่เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะตีกลองให้จะบอกอะไรพี่ณนนท์
ว่างๆก็ไปกินข้าวกันได้ครับ
พูดจะไม่บอกพี่ณนนท์เหรอ
ไม่ชวนเขาร้องเพลงไม่ชวนอะไรเลยหรอกินข้าวเลยหรอ
เอ้า ก็ อยากไปเล่นซีรีส์ด้วยครับ
รอเลยรอเลยรอเลย
ครับ เอา
เออเออ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยลูก
เออเรียก
อ่ะ
แฟนๆเข้ามาเป็น
แฟนคลับเราหน่อย
แฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากติดตามผลงานในอนาคตของหนูด้วยนะคะ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนภูมิใจเอง
ขึ้น อ่า
แบบจะคีป ให้ทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกคนภูมิใจ
เอออ่ะ คนลูก
ฝากติดตามผมด้วยนะครับในอนาคตครับก็ ไม่จะเป็นซีรีส์อะไรก็ตามก็ขอบคุณนะครับ ก็
เล่นได้ทุกบทใช่ไหม
เพื่อนๆด้วยครับเพื่อนๆด้วยครับหลายๆคนครับขอบคุณครับ
เออโอเคนะคะ
ใครมีใครคำถามอีกไหม
มีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
อ่ะ
ขอบคุณ
พี่ๆขอบคุณ
insert
ค่ะ
พี่ๆเขาลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงยังตื่นเต้นอยู่เลยนะเนี่ย
เดี๋ยว insert แป๊บนึงหนูยืน
เดี๋ยว insert
ได้
เฉยๆ
insert
ครับได้ครับ
แล้วก็มองกล้อง
คือการยืนแบบเฮ้ย
เฮ้ย